กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับตามชื่อคลิปนะครับ Next the Peaking Level เนี่ยก็พอดีว่าเมื่อวานนี้ผมจัดห้องใหม่นะครับ สายแลนมันเน่า <laughs> เมื่อวานก็เลยไม่ได้ลงคลิปโอเคเพราะฉะนั้นยกมาวันนี้แทนมันจะเป็นยังไงนะครับ part นี้ไป โอเคให้มันได้คำว่าว้าวออกจากปากผมหน่อยสิ ฮึบ ฮึบ ผมไม่รู้เป็นไรผมเห็นไอ้แบบนี้แล้วผมอย่างเสียวอ่ะ โอเคโอเคผมเริ่มว้าวแล้วว่ะ โอ้โห ว้าวนี่ต้องว้าวว้าวแบบนี้แหละ ว้าวว้าวดอกสองแล้ว โอเค แขนพี่แกจะแข็งแรงไปไหนวะเนี่ยอย่าว่าแต่แขนเดียวเลยนะครับผมสองแขนยังไม่รอด เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่าฮะยังอยู่กับการเต้นนะครับ หืม <laughs> เฮ้ยเท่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  เออเออเออ เออเออเออ เออ เออ อ่าฮะอ่าฮะ เขาเรียกว่าเต้นอะไรวะเนี่ย traditional ลาเวน มันจะเท่กว่านี้นะครับถ้าผมเอาเพลงโจโจ้ใส่ <laughs> ว่าไปด้วยไหม วิ่งไปสถานีต่อไป
Hard way. We don't like the only way to soft ways.
เอาจริงดิ
Like the
โอเคโอเคโอเค
hard way. I like the only way my heart way.
โอเคไป go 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 เดี๋ยวมันใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรือวะ โอเคอ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเคแตะบัตรปุ๊บ เดี๋ยวมัน ผมดูก่อนมันจะใกล้ขนาดไหน อือฮึรถไฟก็วิ่งออกไปแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยไกลอยู่นะไกลอยู่นะ ถึงแล้วนะครับข้างหน้าใช่ไหม แม่ง <laughs> วิ่งเร็วเบอร์ไหนวะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ข้างหน้าไหม
Way my heart way.
ใช่จริงด้วยนะครับ โอเคทันไหมทันไหม รถไฟถึงแล้วนะครับ โอเครถไฟจอดแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ทันวะ <laughs> เท่าที่ดูมันก็ไม่ไกลนะ แต่ที่น่าทึ่งนะครับคือเขาวิ่งแข่งกับรถไฟ แล้วรถไฟมันวิ่งตรงใช่ไหมแต่เขาขึ้นไปข้างบนแล้วก็วิ่งอ้อม Next the peaking level ชายคนนี้อายุ 17 ปีนะครับสร้างเครื่อง tracking เครื่องติดตามโควิด -19 นะครับ แล้วก็ไม่สนเงิน 8 ล้านที่จะเอาโฆษณาไปแปะในเว็บของเขา เลย
I still want to play video games with my friends and stuff like that. It's fun to just be a normal teenager sometimes as well and forget that I'm running one of the biggest websites in the world.
เขาบอกว่าเขาแค่อยากเล่นเกมกับเพื่อนนะครับแล้วอยากเป็นเด็ก 17 ปีแบบปกติธรรมดาไม่ต้องมีคนมาจ่ายเงินให้
Yeah. <laughs> Say hello to Bloomberg. My name is Avi Schiffman, and I'm 17 years old.
โอเค 8 3 24 นะครับ
I built one of the largest coronavirus tracking websites.
ประมาณ 24 ล้าน ใจนายได้ปะ นายแค่บอกว่านายอยากเล่นเกมกับเพื่อน สุดๆปฏิเสธเงิน24 ล้าน Jesus ทำไมเอ่ย อันนี้เป็นประตู ห้องลับเหรอหรือยังไง Library behind painting เนี่ยเป็นห้องสมุด อยู่ข้างหลังรูปภาพ ก็ไม่เท่าไหร่นะ แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นทุกภาค
It's all right. Go in. Thank you.
ฟ้าผ่าเนี่ยครับ ถ่ายได้ตอนอยู่บนเครื่องบิน ผมไม่เคยเห็นใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวนะน้องหมาทำอะไร
We like the only way to hard way.
โอเค
We don't like
น้องหมาจะเรียนปีน เขาเหรอ
the only way to soft ways. We like
Go go go
the only way to hard way. I like the only way my hard way.
ฮึบ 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 ไม่ใช่นะครับกระโดดสูงโอ้โห ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งนะก่อนหน้านี้แต่ไม่มีอุปกรณ์เซฟนะ สูง ไม่เท่านี้หรอกแต่มันไต่ไต่ไต่เหมือนหมาไต่กำแพงอ่ะ แต่อันนี้โคตรสูงเลย ใส่ได้จริงๆด้วย โอเค ทำไมมันแข็งๆ <laughs> โอเค อือหือ ผมกำลังคิดอยู่ว่านี่ครับ ถ้าผมใส่ไปเดินตลาดนัดคลองถมมันจะเป็น <laughs> แล้วก็คิดอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งมันบินได้ขึ้นมาจริงๆจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ผมว่ามันก็ไม่น่าจะไกลความจริงนะ เพราะทุกวันนี้ผมเห็นพวก jetpack อ่ะ มีคนทำ jetpack แล้วบินได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าพัฒนาต่อหรือเปล่านะครับ อินโนเวชันนะครับ เทคโนโลยี เด็กๆพวกนี้นะครับ อยากเซอร์ไพรส์ คุณย่านะครับ แต่คุณย่าก็เซอร์ไพรส์พวกเด็กเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเท่เท่เท่ คนแก่ฝรั่งนี่ก็ค่อนข้างบ้าจี้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยอย่างคลิปก่อนเนี่ยเขาเต้นสลับปู่สลับกับหลานเนี่ย น่ารักดีน่ารักดีชอบชอบชอบอันนี้คืออะไร10 วิเอง
We like the only way to hard ways.
อย่าบอ กว่าช็อตชึบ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 
We don't like the only way to soft ways.
โอเค
Like.
โอเคนั่นไงอันนี้แหละที่ผมคิด ไอ้นี่แหละยากกว่าเพื่อน ยากสุดแล้วนะครับแถมเขาทำได้ กูจ้าแมน และนี่คือน้ำตก ที่เป็นทราย sandfall นะครับไม่ใช่ waterfall ทำไมไม่ถ่ายนานๆกว่านี้วะ
Yeah.
ใช้แม่เหล็กทำให้รถดิบยังไงอ๋อ
Yeah. Look, yeah. Down low, up top, on my way to the bag at the bus stop, bus stop. Some blow, some flop.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งดีว่ะเฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Pop, pop.
อือฮึ อ้าวอ้าว <laughs> แล้ววิ่งไปทำไมวะวิ่งไปแกล้งตาย <laughs> ตายต่อตายต่อ ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง ถ้ามึงจะแกล้งตายนะแล้วจะวิ่งไปหาเขาทำไมวะผมวิ่งไปหาเขาแบบ แทนที่จะแบบว่าอยู่กับที่แล้ว เดี๋ยวหรือว่าจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อนะครับ ให้เพื่อนหนีไปเหรอหรือยังไง Draft Mongoose เดี๋ยวแป๊บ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  พังพรแคระ อ๋อ draft ตัวนี้แปลว่าแคะ ผมละจำสับสนกับไอ้แปลว่าหูหนวก น่ากลัวยังไงไม่รู้ว่ะ
Exactly a secret that kids don't enjoy school all the time. I'll try to make the simplest things entertaining, even if it's something like assigning homework. Let's say we have a 10-question homework assignment. Look at all the other options I give them: 9, 8, 7, 6, 5, and that small chance of no homework. So what you do is you take an expo marker, you get a volunteer, you have them come up to the board, you have them slide it down. Wherever the tip of the marker ends up, that's how many problems you do. Crowd favorite is you buy one of these suction cup balls off Amazon for like 30 cents.
เอ้ยเท่ดี ว่ะเท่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 
With all
โอเคตะกี้นะครับเขาบอกว่ายังไงอะให้การบ้านนักเรียนนะครับก็เห็นที่ขีดเป็นช่องๆไหมเสร็จปุ๊บให้สไลด์ไอ้ปากกาเนี่ยมันไปถึงตรงไหนนะครับก็จะได้การบ้านไปตามจำนวนข้อนั้นเท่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 
these different options with this small chance of no homework. Is anybody going to hit that? No. But the possibility fires them up.
No homework นี่ก็คือว่า ไม่มีการบ้านนะครับ
You have them come up, you have them take a throw, whatever number they hit, that's how many homework problems they got.
แล้วก็ ปลานะครับ
Inspired by TikTok. You have them take a roll, whatever cup it lands in, that's how many homework problems they got.
คราว นี้ก็ ฮะ
Okay, they got all 10. I got this wheel with all these different options for homework and this one little sliver of hope for no homework.
โอ้โหมีอันนี้ด้วย อันนี้คือการให้ การบ้านที่แบบโคตรสร้างสรรค์นะครับ
Has it ever landed on that? Nope. So you take a click, got
โอเค7 ข้อนะครับแบบนี้
7 of the 10. Does this make them like getting homework? Absolutely not. But it does make something as simple as assigning homework just a little bit exciting.
เฮ้ยน่าเอาไปใช้นะแบบเนี้ยน่าสนใจนะถ้าทำแถวบ้านเราจะมีดราม่าไหมวะท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ยจะเกิดดราม่าหรือเปล่านะถ้าทำแบบเนี้ยแต่ผมว่ามันน่าสนใจนะถึงแบบว่าเด็กจะดีใจไหมที่แบบว่าได้การบ้านกลับไปทำก็ไม่นะครับแต่มันก็น่าสนใจอยู่ดีอะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้ผมชอบโอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้พูดถึงการจัดห้องแล้วนะครับอยากทัวร์สตูใหม่ไหมมันอาจจะดูเหมือนเดิมนะแต่คนละห้องนะผมบอกไว้ก่อนจริงๆ <laughs> คนละห้องไม่ใช่ห้องเดิมนะเนี่ยไปจริงแล้วเจ๊นะ